สวัสดีครับพบกับช่อง Beerทริปหมดอีกแล้วนะครับ แบกเป้เธอกินความสุขอยู่รอบตัวเรานะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ข้างบนดอยสุเทพแล้วนะครับ หลังจากที่เราใช้เวลาการเดินทาง เดินขึ้นมาประมาณ 4-5 ชั่วโมง ใช้พลังงานไป <laughs> จะหมดแล้ว เมื่อยขามาก เราก็มาถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะครับ กับคุณนกเอี้ยง นางเอกประจำช่องผม แล้วก็น้องๆคนที่เหลือก็กระจัดกระจายไปน่าจะไปเจอกันข้างบนนะครับ
ขอถึงก่อนละ
ตอนนี้อยู่ไหนละอยู่ไหนละ
จะถึงแล้วเจ้า
ถึงแล้ว ครับ ก็เดินกันไปเรื่อยๆครับ
ว่าเนี่ย
สุดยอดจริงครับบรรยากาศวันนี้ เป็นการสรงน้ำพระธาตุค่ำคืนนี้ใช่ไหม เพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็น
จะต้องขึ้นไปตรงบนนะ
วันอะไรนะ
วิสาขบูชา
วันวิสาขบูชานะครับ
เจ้า
ซึ่งพรุ่งนี้ผมอาจจะมีเซอร์ไพรส์นางเอกประจำช่องผมอีกคนหนึ่งครับ อ่ะแต่ว่าวันนี้เรา ทำภารกิจวันนี้ให้ ผ่านพ้นไปด้วยดีก่อน
จบสิ้น
ครับ ก็มาเดินดูครับบรรยากาศสวยงาม
บรรยากาศสวยงามมากเลยเนาะ
ผู้คนหลั่งไหลมากมาย แล้วก็ คนที่ ไปถึงแล้วก็ทยอยเดินลงมาแล้วครับ ส่วนคนที่เพิ่งขึ้นมาก็นะครับ ก็ทุลักทุเลใช้ได้เหมือนกัน เพราะว่าระยะทางค่อนข้างจะชันแล้วก็ไกล13 กิโลแล้วป่ะ13 กิโลประมาณครับ แต่ว่าใช้ระยะทางในการเดิน 4-5 ชั่วโมงนานใช้ได้เลย <laughs> ครับ ตอนนี้ก็ตี 1แล้วครับ จะตี 1แล้วอีก5 นาทีครับ สุดยอดจริง ครับบรรยากาศข้างบนนี้นะครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็จะนัดรวมพลกันที่นี่นะครับ รู้สึกว่าแก๊งน้องๆน่าจะมาถึงก่อนแล้วครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณนกเอี้ยงนะครับ บรรยากาศสวยงามผู้คนมากมาย แสงสี
เดินเสร็จก็มานวด
มีนวดด้วยตรงนี้ <laughs> ชาวต่างชาติก็มาเดินด้วย มีนวดตรงนี้ด้วยนะครับนี่ ครับ 1 ปีมีครั้งหนึ่งนะครับ
แม่นละ
อ่ะขอถ่ายนกเอี้ยงหน่อยไป <laughs> สวยงามครับ ไป สีสันยามค่ำคืนวันนี้ครับ ภารกิจต้องสำเร็จก่อนที่จะกลับครับ และกลับไปพักผ่อนครับ เก็บบรรยากาศให้เพื่อนมาได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อากาศข้างบนนี้ก็น่าจะประมาณสัก26 องศา 25-26 องศาครับ
เย็น
เย็นๆครับมีลมพัดโกรกเย็นสบายนะครับ เดี๋ยวเราตัดกล้องไปแล้วไป นัดเจอกับ กลุ่มที่มาด้วยกันนะครับ โอเค
ไปยาวๆเลย
อ๋อตรงนี้นะครับที่จะนัดเจอกันก็คือบันไดตรงนี้นะครับทางขึ้น พระธาตุดอยสุเทพนะครับ คนเยอะแยะมากมายแล้วครับ นี่ไงฮะ สุดยอดครับเพื่อนครับ ตอนนี้ไม่รู้กลุ่มพวกเราหายไปไหนแล้ว <laughs> กำลังตามหาอยู่รวมพลกันอยู่นะครับ
มีคนบนแล้วแน่เลยอ่ะ
อ่ะเดินไปเลยครับคุณนกเอี้ยง โอ้ ผู้คน ยอดครับ ชาวต่างชาติคนไทยพี่น้องชาวไต ก็หลั่งไหลกันมาที่นี่ครับ เยอะแยะมากเลยเยอะผู้คนเยอะแยะมากมายครับไม่น่าเชื่อว่าตอนนี้ตีหนึ่งแล้วผู้คนก็ยังเยอะมากครับ นี่ครับ สุดยอดจริง โอ้ อ่ะเก็บบรรยากาศมาให้ได้รับชมกันครับ ถึงจุดหมายปลายทางแล้วแต่จะทำภารกิจให้สำเร็จก่อนนะครับ ซุ้มกาญจนาภิเษกครับตรงนี้นะครับ ครับ นี่ครับขออนุญาตเดินก่อนนะครับตัดกล้องแป๊บนึงครับ ขออนุญาตเก็บบรรยากาศให้ดูโดยรวมนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ตรงบันไดข้างบนนี้แล้วนะครับ เป็นภาพ มุมสูง ให้เพื่อนได้รับชมครับว่าผู้คนมากมายหลั่งไหลเข้ามาเยอะแยะเลยครับ สุดยอดบรรยากาศครับ โอเคครับ เดินขึ้นไปข้างบนอีกครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับเพื่อนๆครับ ยังไม่เจอกลุ่มเพื่อนๆที่มาด้วยกันเลยนะครับ น้องที่รู้จักกันนะครับ คน เยอะแยะครับ
ข้างไหนอันนี้เหรอ รวดครับรวดเละ มานะคุณมาพระมาจอง
ตอนนี้ก็มีขายดอกบัวนะครับ เพื่อไปกราบไหว้สักการะบูชานะครับ
ขึ้นมาให้อยู่บนไม่รอให้ โอ้ยให้อยู่นี่แหละกันหรอ ซื้อขึ้นมาเลยให้มีตั้งแน่เลย ซื้อมา เออ
ตอนนี้คุณนุ้ยเองก็ซื้อดอกนะครับเพื่อที่จะไปสักการะบูชานะครับ ธูปเทียนแล้วก็ดอกบัวครับ เพื่อที่จะไป กราบไหว้เวียนเทียนข้างบนนะครับนะครับ ก็ให้รู้ว่าเรามาถึงที่หมายแล้วครับตอนนี้เหลือแต่กราบไหว้สักการะบูชาข้างบนนะครับไป คุณนุ้ยเองนำไปเลยครับ การเดินทางอันยาวนานของเราครับ นี่เดี๋ยว ไปเลย
เดี๋ยวตื้นนะ
5-6 ชั่วโมงที่เดินมาก็ได้อะไรมาหลาย ๆ อย่างนะครับ1 ปีมี1 ครั้งก็ ทำอะไรให้กับชีวิตตัวเองให้แบบ ให้สำเร็จลุล่วงไปสักอย่างหนึ่ง ก็เลยตัดสินใจที่จะมาเดิน ขึ้นมาที่ดอยสุเทพนี้นะครับ ประเพณี เตียวขึ้นดอยนะครับ ตอนนี้ยังไม่จบนะครับเพราะว่าเราต้องเดินขึ้นบันไดอีกกี่ขั้นนะเดี๋ยวผมจำไม่ได้ ไม่รู้คุณนักเรียนรู้หรือเปล่า ไม่รู้ว่าอีกกี่ร้อยขั้นครับแต่ว่า สูงใช่ได้ <laughs> แล้วคนเยอะด้วย กี่ขั้นนะบันได
อ๋อเรารู้ ไรอยู่
อ่ะ
คนแบบแน่นมากเลยข้างบนดู
โอเคครับ คนเยอะมากเลยครับเพื่อนครับ แต่ก็คง ต้องค่อยๆแบบเดินขึ้นไปครับ อ่ะ โอเค เดินครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้กำลังเดินขึ้นบันไดนะครับ คนเยอะมากๆครับ
คือทหารเนี่ย เนี่ยค่ะข้ามตรงทางนี้นะ
ตอนนี้เราก็มาถึง ข้างบนแล้วนะครับเพื่อนๆครับ โอ้โห สุดยอดครับ
นะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนด้วยนะครับเราจะอยู่กันไป เดี๋ยวหลังจาก พระคุณเจ้านะครับได้เทศนาธรรมจบก็จะมีองค์ต่อไป นะฮะ2 องค์ 3 องค์ต่อไปจนถึงแจ้งเจ้านะครับ
ถึงแล้วครับผม โอ้โห
ดังนั้นการฟังธรรมก็ฟังกันไปตลอดสำหรับท่านที่ฟังทางวิทยุก็ฟังกันไปจนต้องหอดต้องแจ้งนะครับท่านก็
เจอแล้ว
มาได้รับไม่นอนเหมือนกันนะที่นี่ก็มาได้รับได้นอนเหมือนกัน
เจอแล้ว เหมือนกันตัวใครตัวมันคนเด้อ
ไปพอได้โจกการเทศกันทุกคืนเนาะที่บ้านดีกันเนาะฟังอย่างเดียวมาได้โจกนะที่นี่เนี่ยได้ถึงฟังถึงโจกนะครับ
อ่ะ น้องพีบอกว่าจะกลับก่อนนะครับ ขออนุญาตไป
โจกจนพวกกระเป๋าก็จะหัวหมดแล้วนะมาเดี๋ยวนี้ตอนแรกๆนี่แบงค์ร้อยทัดมา50เอาเข้าเหลือแบงค์ซาวตอนหลังๆเนี่ยท่านพระคุณเจ้าองค์หลังๆนี่จะเป็นเหรียญ5กับเหรียญ10นะฮะอาจจะเหรียญบาทโดยโค่นมาทีหลังท่านครูบายังพวงกับท่านอาจารย์พระนาบิน
สักการะบูชาแล้วก็จะกลับมั่งแล้วครับ ตอนนี้ขอทำภารกิจให้สำเร็จก่อนครับ โอเคเจอกัน
สงสัยได้เหรียญบาทนะฮะเพราะตอนนี้เหรียญ5เหรียญ10กำลังทยอยออกเหรียญบาทก็จะโตยก้นมาว่องๆนะครับเอาละตอนนี้พร้อมแล้วขอเรียนเชิญพ่ออาจารย์พระนันทงได้อาราธนานะครับท่านพระคุณเจ้าจะได้เทศนาธรรมเป็นลำดับสืบต่อไปนะครับ
โอเคครับเพื่อนครับไป
ครับพระธรรมเทศนากันท่วนโห นะครับอธิปุนิสวิจโย
หลังจากที่ถวายธูปเทียนแล้วก็
ในเมตตาบารมีของท่านอาจารย์พระไกรสอน
ดอกบัว ดอกไม้แล้วก็จะเดินทางกลับแล้วครับ
กิติเวทีวัดตะไคร้อำเภอแม่ริมนะครับ
เป็นอัน ภารกิจวันนี้เราสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ
พระนักเทศชื่อดังนะครับจากอำเภอแม่ริมจะได้เมตตาเทศนา เพื่อเราท่านทั้งหลายได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาและก็เป็นการเสกซ่อมย้อมยกนินพุทธพิมปาสารูปเจ้าและพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพเป็นการพ้นหกหน้าบัดนี้ มหา พรหมตนอกแอนภา
ครับเดี๋ยวถวายธูปเทียนดอกไม้ตรงนี้ก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับกับคุณนุ้งเอี้ยงนะครับ นะครับ
นี่เหรอยืมน้องนี่
ตอนนี้เราก็เดินทางกลับแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ Beerทริปหมดแบกเป้ที่กินความสุขอยู่รอบตัวเรานะครับ ก็เก็บบรรยากาศทิ้งท้ายให้ก่อนปิดคลิปนะครับเพื่อน ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับ
เดี๋ยวต้องเดินไปตรงนี้ เดี๋ยวไปยักมุ้งนี่อะไรกับมันกับจังกลางเลยก็เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวสูงขึ้นมาเดี๋ยวบ้าอะไร ไปน้องไก่พี่
แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ Beerทริปมนแบกเป้ที่กินความสุขอยู่รอบตัวแล้วครับอ่ะคนนี้ยังบายบายเพื่อนๆหน่อยแล้ว เหนื่อยไหมวันนี้
มันเหนื่อยเจ้า
<laughs> มันเหนื่อยเจ้า ล้าเนาะมันเหนื่อยแต่ล้า โอเคครับเพื่อนๆแล้วพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับ